ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ อ่ะ กวางเปิดไว้แล้วนะคะ สามสถานะด้วยกันค่ะ พร้อมทั้งคำแนะนำนะคะ ถ้าใครนะคะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่สถานะไหนนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งสามสถานะเลยนะคะ แล้วก็เอาสถานการณ์นั้นๆที่กวางได้บอกเล่าไปนะคะ มาเปรียบเทียบกับตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามันตรงนะคะ แสดงว่าคำแนะนำนั้นๆนะคะ ในกองนั้นๆ ก็จะเหมาะสมกับคุณค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงก็เลือกกองใหม่นะ เออ ไม่ได้เลือกกองใหม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับกวางได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมเนอะ ไม่ได้ของใครคนนึงค่ะ อ่ะ มาเรื่องของคนโสดก่อนค่ะ คนโสดมีไพ่นะคะ ราชาถ้วยค่ะ เจ็ดไม้ค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ หก หกไม้ค่ะ เหมือนบางทีนะคะ ตอนนี้นะ คุณอาจจะค่อนข้างเหนื่อยล้ากับการทำงานมากมายนะคะ อาจจะมีงานเข้ามามากค่ะ เออ มีหกไม้ ไม้นี่หมายถึงการงานนะคะ เออ เข้ามาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะคะ เออ เลยไม่ได้แบบว่า เออ ไปมองหาใครใหม่หรือว่าคนที่เข้ามานะคะ เออ เราก็ไม่ได้แบบว่าทำความรู้จักอะไรกันเลยนะคะ อืม แต่จริงๆมันมีหนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ มันเป็น มันหมายถึงโอกาสดีๆค่ะ เห็นไหมสังเกตนะคะ ว่ามันจะมีรูปมืออยู่ตรงนี้นะคะ หมายถึงว่าใครสักคนหนึ่งจะมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเรานั่นเองค่ะ อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า เออ หรือว่าในจังหวะเวลาเนาะ เออ จังหวะเวลาที่นายคนนี้หรือคนคนนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ ทำให้การงานมันรุ่งเรืองขึ้นมา ก็เป็นไปได้ค่ะ เหมือนกับว่ามีการดวงที่แบบสมพงษ์กันแล้วแบบเกื้อหนุนกันก็เป็นไปได้นะคะ เออ ไม่ผิดนะคะ ที่คุณจะเปิดใจรับเขาเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็ค่อยๆคุยกันไป ค่อยๆศึกษากันไป ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะ เออ ในเรื่องของการงานนะคะ มันมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะเนอะ มีคนอาจจะแบบจ้องทำร้ายหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เออ มันก็เลยแบบ มัน เลย มัน มันไม่สามารถไปโฟกัสด้านอื่นได้เลยไง มันเลยได้โฟกัสแต่เรื่องของการงานเนอะ หรือว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เออ อาจจะมีใครมีมืออื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยล้าแล้วมันมีอุปสรรคเยอะ เออ คุณก็เลยแบบไม่อยากจะไปต่ออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วพอมาถึงตอนนี้มันเหมือนกับการที่แบบคุณชะลอแล้วชะลอในเรื่องของความรักไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากนักเนาะ อาจจะไปเออโฟกัสในเรื่องของอื่นๆด้วยค่ะ อ่ะ แบบนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าน่ะ อาจจะมาพูดถึงเรื่องของคนที่เข้ามานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาค่ะ เอ่อ อาจจะมีหลายคนก็ได้นะ เป็นไปได้เพราะว่าหกไม้เนาะ อืม หรือว่าอาจจะเป็นคนคนเดียวก็ได้ จะมีลักษณะที่ค่อนข้างโรแมนติกนิดนึงนะคะ หรือว่า เวลาเขาพูดจาเนี่ยชวนชวนให้เคลิ้มมากๆเลยนะคะ เออ เข้ามาแบบ ออกแนวแบบทีเล่นทีจริงนะ ทำให้เขารู้สึก ทำให้คนคนนี้มันมีแบบคาริสม่ามากๆ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อ่ะ มีไพ่กวางมาเปิดไพ่ของคำแนะนำนะคะ กวางเอ่อเปิดใช้ Oracle ของไทยนะคะ อืม ได้ไพ่นี้ค่ะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ เออ มันอาจจะถึงเวลาของคุณแล้วหรือเปล่า เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ที่คุณไม่อยากจะเริ่มต้นรักใหม่นะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่าคุณมีติดในเรื่องของการงาน เออ งานที่ค่อนข้างเยอะ หรือว่าติดในเรื่องของอดีตที่คุณเคย ความมีความสัมพันธ์มา แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคนะคะ อาจจะแบบมีคนทิ้งคุณกลางทางค่ะ ไม่ได้ไปต่อจนถึงปลายทาง อย่างที่คุณเคยหวังไว้ มันอาจจะเต็มไปด้วยความหวังแหละค่ะ แล้วพอมันไม่ได้ มันไม่ได้ดังหวังเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เฟลมากๆเลย ตกดังตุบเลยนะคะ อืม แต่ว่าเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ค่ะ ที่คุณอาจจะต้องเปิดใจเนอะ เออ คุณจะต้องเปิดใจรับความรักใหม่เข้ามา จริงๆแล้วอ่ะ มันจะทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้หมายถึงว่าเริ่มไปพร้อมๆกัน แต่ว่าไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์เนอะ เราแค่ เออ อยู่ในช่วงของการคุยกัน เออ การทำความรู้จักกันนะ แล้วค่อยพัฒนาค่ะ ยังไม่ถึงขนาดว่าหูต้องไปในแบบ เออ ความ เอ่อ ความสัมพันธ์ก็ต้องไปด้วยนะคะ แล้วก็การงานก็ต้องไปด้วยนะ มันจะทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยและล้ามากๆนะคะ อ่ะ แล้วก็นะ ถ้าคุณเคยไปขอพรที่ไหนนะ นะ ถ้าคุณเคยไปขอพรเห็นไหม เหมือน ขอพรที่ไหนนะคะ จริงๆแล้วพระเจ้านะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้า เทวดาทั้งหลายนะคะ ที่คุณไปขอ ท่านไม่ได้ทิ้งนะ ท่านไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้แบบ เออ ไม่ได้แบบ ไม่สนใจหรืออะไรแบบนี้ จริงๆแล้วท่านสนใจแล้ว แล้วมันก็ถึงเวลาที่เขาอาจจะให้พรแล้วนะคะ แต่อย่าลืมเนอะในการที่ทำความดีให้มันต่อเนื่องนะคะ หมั่นสร้างบุญเอาไว้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีบุญเนอะ เราจะไปขอใครให้ใครเขาช่วยก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ อ่ะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนเกิดวันศุกร์นะคะ อ่ะ มีไพ่สิบเหรียญเข้ามา อ่ะ ทำแม่ง ทำแม่งแล้วสิ มีไพ่ The Star นะคะ มีไพ่สามถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ราชาดาบค่ะ มันเหมือนกับว่านะคะ ตรงนี้เนาะ กวางคิดว่า ตอนนี้คุณรู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น toxic เออ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่คุณกับเขา และคุณอาจจะรู้แล้วว่าเขานั้นมีครอบครัวอยู่ สถานการณ์สามารถสลับกันได้นะคะ เออ คุณกับเขาอาจจะอยู่แบบคนละที่กันสลับกันได้นะ กวางจะพูดแค่สถานการณ์เดียวนะคะ เพื่อให้ได้เข้าใจแบบง่ายๆ แล้วก็คุณเอาไปสลับตัวละครเอา เออ คุณอาจจะรู้แล้วนะคะว่าเขามีครอบครัวอยู่เนอะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนในเงาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้คุณ รู้สึก มันไปต่อไม่ได้ พอมันไปต่อไม่ได้แล้วคุณไม่อยากดันดันทุรังเนอะ คุณอยากเออทำอะไรให้มันถูกต้องดังนั้นคุณเลยแบบตัดสินใจแบบค่อนข้างเด็ดเดี่ยวคือตัดแล้วตัดเลย King of King of Swords เนี่ยเป็นคนที่ เออเห็นในเรื่องของความถูกต้องมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ดังนั้นคุณเลยกลับมารักษาตัวที่บ้านของตัวเอง กลับมารักษามารักษาเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะไพ่ The Star คือการ healing นะคะ คือการรักษาจิตรักษาใจนะคะ อืม มันคือมันถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องแยกจากสิ่งที่มันไม่ดีออกมานะคะ เออจากความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic ออกมา เออ แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ มันเป็น <laughs> ความสัมพันธ์ที่อ่านได้ง่ายมากและชัดเจนมากเลยนะคะ อืม เขาไม่มีทางเลิกกับฝ่ายนู้นแน่นอนนะคะ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยมันหมายถึงความมั่นคงค่ะ อืม ความมั่นคงทางความสัมพันธ์เนอะ ถึงแม้จะมั่นคงยังไงเขาก็ เราจะแบบเราจะไปไว้ใจคนคนนี้ได้ยังไงเนาะ เออเขาเหมือนเขาบอกว่าเขามั่นคงแต่เขาก็นอกใจ มั่นคงในที่นี้เขาอาจจะต้อง support ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินกับครอบครัวเขาอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะต้องแบบเลิกกันหรืออะไรมา เขาก็ยังแบบตัดไม่ขาดหรอกค่ะ เพราะมันมีไพ่สามถ้วยขึ้นมา สามถ้วยเนี่ยคือความสัมพันธ์คือยังดองกันอยู่ นะคะ ยังคงยังเป็นแบบโอ้อีลุงตุงนางมากๆเลยสามคนนะคะ รักเราสองสามคนแบบนี้ค่ะอ่ะไพ่นะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ ไพ่ด้านมืดค่ะ <laughs> ด้านมืด ด้านมืดคืออะไร บางทีนะคะ ในการที่คุณอยู่กับเขามานานเนอะเราอ่ะได้เห็นในภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นที่เป็นเหมือนคิงดาบเนี่ยค่ะ ดูแล้วดูสุขุมรอบคอบ ดูแล้วเป็นคนตรงๆ ไม่ชอบการโกหก ไม่ชอบการปิดบัง แต่สุดท้ายแล้วเนอะ สิ่งที่เขาปิดบังก็เนี่ยเรื่องใหญ่มากมายนะคะ เรื่องใหญ่โตมโหฬารเลย อืม มันคือความ มันคือความเห็นแก่ตัวนั่นเองค่ะ ด้านมืดของมนุษย์มันมีอะไรบ้างนะคะ มีความเห็นแก่ตัวอยู่ในนั้นค่ะ เนอะ ความไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ เออ คือการที่แบบเบียดเบียนคนอื่นเนาะ เบียดเบียนความรู้สึกเรานะคะ ให้เรารักเขา เออ พอถึงเวลานะ เขาก็แบบมาทิ้งเราและทิ้งครอบครัวของเขาได้นะคะ คนแบบนี้นะ มันมีด้านมืดอย่างเดียวค่ะ เขายากมาก ยากมากที่จะไปเจอด้านสว่างนะคะ เออ เขาเป็นดั่งซาตานเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ แต่ว่าเนาะ เราในเมื่อเรามาอยู่ด้านสว่างแล้ว เราได้เจออะไรดีๆแล้วนะคะ ก็ทิ้งด้านมืดนี้ไปค่ะนะ ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แต่ให้ระวังนะคะ ใครที่ยังรู้สึกว่ายังติดพันยังออกมาไม่ได้อยู่นะคะ ยังอีลุงตุงนางอยู่ เฮ้อ ระวังจะโดนหลอกซ้ำซ้อนนะคะ คำพูดคำจาของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาดูเป็นคนน่าเชื่อถือ เนี่ยเขามีดีกรีของเขาอยู่แล้ว เขามีดีกรีของเขาอยู่แล้วนะคะ เขามีเครดิตของเขาอยู่แล้วในการพูดจาของเขา แล้วเวลาเขามาพูดจากับเรา เราก็จะเชื่อสนิทใจเลย นั่นคือด้านมืดค่ะ มันคือการพูดปดนั่นเองนะคะอ่ะลองพิจารณาดูดีๆนะคะอ่า นะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะที่คนมีคู่ค่ะคนมีคู่มีไพ่เก้าถ้วยนะคะแปดดาบค่ะแล้วก็ตามด้วยห้าถ้วยค่ะ ห้าไม้ค่ะ ห้าถ้วยห้าไม้เลยนะคะไพ่ดาบก็ด้วย เออเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะคุณอาจจะเอ่อไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะอาจจะทะเลาะกันมาแล้วนะคะเรื่องของความเป็นส่วนตัวนั่นเองอืมคุณอาจจะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเขาก็ได้นะคะหรือว่าเขามาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของคุณก็ได้นะคะเราอาจจะไปเจออาจจะมีเรื่องของความหลังเนาะมีความหลังมาแบบ มันอาจจะตอนที่คุณคบกันแล้วมันจะมีคาบเกี่ยวกันว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เลิกกับแฟนหรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือแล้วในที่สุดเขาก็เลิกแล้วเราเขาก็มาคบกับคุณเนี่ยทำให้คุณยังรู้สึกว่ายังมีความติดอยู่อะยังมีอะไรที่มันติดอยู่ในหัวสมองเนอะอยากจะพูดอยากจะบอกเนอะ อืมมันคือการที่แบบเออเธอยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะอะไรแบบนี้ค่ะมันจะมีพ่อแง่แม่งอนแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วในการที่เขามาอยู่กับเราแล้วสร้างครอบครัวกับเราแล้วอะเราไม่จำเป็นจะต้องไป ไปแบบพูดให้กระทบกระทั่งกันนะคะเออการพูดการกระทบกระทั่งกันเนี่ยจากเล็กๆนะคะจากการเล็กๆเนาะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาค่ะบางทีเนาะบางทีเราจะต้องปล่อยวางค่ะวางลงเนาะวางวางทุกอย่างวางค่ะแล้วก็อะไรบางอย่างเนอะเราก็ต้องปิดหูปิดตาบ้างนะคะชีวิตคู่ กวางก็พูดแบบนี้บ่อยมากเนอะเรามาจากร้อยพ่อพันแม่ค่ะเอ่อมาจาก background คนละแบบนะคะการเลี้ยงดูคนละแบบการที่มาให้เออมาอยู่ในแบบครอบครัวเดียวกันอยู่ในร่วมชายคาเดียวกันเนี่ยแล้วก็ให้ใช้ความคิดแบบเดียวกันไปทางเดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะมันจะต้องมีความคิดที่ เออแตกแยกจากเราบ้างล่ะเนอะเออแตกแยกจากเราบางทีเราก็ต้องแบบว่าอารมณ์อร่วยค่ะมีการอารมณ์อร่วยนะพยายามทำใจให้เป็นสุขกับการที่อยู่ในสภาวะนี้นะคะเขามาอยู่กับเราแล้วเนอะเราไปอยู่กับเขาแล้วเข้าอกเข้าใจกันนะคะมันเป็นสิ่งสำคัญนะแล้วก็เออพอใจกันให้มีความสุขนะคะไพ่เก้าถ้วยนะคะคือการมีความสุขเนอะไม่ว่าอะไรจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อยากจะให้มีความสุขณสถานเออณณสถานการณ์ในนั้นๆไปอย่างเช่นโควิดเนอะเออมันมีอะไรค่อนข้างเครียดเยอะแล้วเราจะมาเครียดกับความสัมพันธ์ทำไมล่ะอ่ะเรามาเอาเวลามาใส่ใจมีเวลามากนะใช่ไหมมีเวลามากมากมีเวลาเยอะเหลือเกินนะคะ เอามาพูดคุยกันก็ได้นะเอออาจจะอาทิตย์ละครั้งอะไรแบบนี้มาเปิดอกคุยกันนะคะอ่ะมีไพ่คำแนะนำขึ้นมาตรงนี้นะคะเป็นไพ่คุณงามความดี ในการที่คุณคบกันมาเนี่ยผ่านมาเนี่ยคุณคิดถึงแต่อดีตเขาอย่างเดียวเลยคุณคิดถึงแต่อดีตหรือเขานะคะมาสลับกันได้เขาอาจจะคิดถึงแต่อดีตของคุณมาก็ได้อย่างงี้ แล้วมันทำให้ มันไม่สามารถไปไหนได้ มันอึดอัดมาก มันแบบว่าโอ้โหกระอักกระอ่วนมากๆเลยนะคะ ในเรื่องเรื่องเดิมๆเนี่ยนะคะ เรื่องที่มันผิดคาราคาซังมานานมากแล้ว เขาจะไม่มีคุณงามความดีอยู่เลยเหรอ ถาม เขาจะไม่มีอะไรดีๆอยู่เลยเหรอ ใช่ที่บอกว่าความดีอ่ะมันทดแทนความรักไม่ได้นะคะ เออ แต่ว่านะ คุณเป็นคู่กันแล้ว ยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันเนอะ มันจะไปไหน มันจะหนีจากกัน มันก็หนีกันไม่ได้ค่ะ เราต้องมาดูนะคะว่า อะไรที่มันคือความดีของเขาบ้างนะ เออ เอาข้อนั้นน่ะเข้ามา เอาเอามาเข้ามาในในความสัมพันธ์ หรือว่าแม้กระทั่งคุณเนี่ยแหละค่ะ คุณรู้ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำแล้วมันดีนะคะ แล้วเขาชอบ อืม อย่างเช่น เออ เออ เราพยายามที่จะพูดคุยกันหาข้าวหาปลามากินกัน หรือว่าพูดคุยตอนที่แบบว่า เออ ทานของหวานไปด้วยนะคะ กินผลไม้ไปด้วย หรืออะไรแบบนี้ค่ะ เออ ถ้ามันดีอะ ถ้าเกิดว่าในสิ่งที่คุณทำนั้นมันดีและเขาโอเคด้วย ก็ทำเถอะค่ะ ทำต่อ ทำต่อไปนะ เออ เห็นในเรื่องของความดีมาก่อนนะคะ อ่ะ กวางจบแล้วนะคะ ของความรักค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กวางด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ